สุขสบายดี พี่น้องมื้อนี้ยามแลงเด้อสิพามาเบิ่งชิงช้ายักษ์หรือแม่โขงรีเวอร์อายอยู่แคมของเมืองนครพนมนะตอนนี้กำลังชมความงามอยู่เบิ่งเขากำลังเล่นแสงเล่นสีเพราะว่ายามแลงนะยามแลงมันสิเป็นแบบนี้นะ นี่กำลังแต่ท้องฟ้ามันยังบ่มืดปานใดมันก็เลยเฮ็ดให้แสงมันไฟมันยังบ่งามปานใดเด้อถ้าอีกจักหน่อยคือสิได้เห็นแสงอันสวยงามของแม่โขงรีเวอร์อายหรือชิงช้ายักษ์นะอยู่เมืองนครพนมนะเป็นชิงช้าอันดับสองของประเทศไทยเพิ่นบอกว่าแบบนั้นเด้ออันดับสองของประเทศไทยเด้อนะชิงช้ายักษ์ตัวนี้นะเพราะว่าเพิ่นเว้าให้ฟังแบบนั้นนะก็เลยมาเว้าต่อเพิ่นสิเปิดมื้อใดบาดคนก็สิสงสัยว่าเพิ่นสิเปิดมื้อใดนะเพิ่นสิเปิดเป็นทางการอีหลีเนี่ยคือวันที่สองวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแต่มื้อทดลองนะเพิ่นสิให้ขึ้นนั่งฟรีนะคือวันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพิ่นก็สิให้ขึ้นทดลองฟรีบ่ได้เก็บเงินแต่วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหั่นเพิ่นสิเก็บเงินเพิ่นว่าในชิงช้ายักษ์ตัวนี้เด้อนี่นี่ก็เว้าให้กันฟังนะใครที่มาชมคลิปนี้ก็เตรียมตัวไว้ถ้าใครอยากมาขึ้นฟรี นะอยากมาทดลองฟรีก่อนก็คือวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่สามสิบธันวาคมแต่ถ้าใครมาบ่ทันฮอดมือวันที่สองแล้วก็สิเก็บเงินบาทนะค่าตัวอันนั้นนี่ยังบ่แน่ชัดเด้อพี่น้องเด้อก็เลยยังยังยังบ่เว้าให้ฟังซะว่าเพิ่นสิผู้ใหญ่จักบาทนะเด็กน้อยจักบาทต่างประเทศจักบาทก็เลยยังยังบ่เว้าเพื่อความแน่ชัดเดี๋ยวเพิ่นเว้าให้ชัดเจนซะก่อนยังสิเว้าให้ฟังว่าเพิ่นเก็บเท่าใดนะราคาแบบใดขึ้นไปจักนาทีหมุนจักรอบเพิ่นจึงให้ลงอันนี้เฮาก็ยังบ่จักเด้อยังบ่จักคือกันมันหมุนจักรอบหมุนแล้วจักนาทีก็ยังบ่จักคือกันนะคนคนหนึ่งขึ้นไปแล้วนี่จักนาทีจังได้ลงอันนี้ก็ยังบ่แน่ชัดเด้อพี่น้องเด้อยังบ่แน่ชัดปานใดก็คอยฟังอีกต่อไปแต่สำหรับมื้อนี้นี่ชมความสวยงามไปซะก่อนเด้อนี่ความสวยงามก็เริ่มขึ้นแล้วท้องท้องฟ้าก็เริ่มสิมืดลงละถ้าท้องฟ้ามืดลงแล้วก็ความสวยงามอาจสิชัดเจนกว่านี้อีกความสวยงามของแสงไฟในยามแลงน่าสิชัดเจนกว่านี้เด้อตอนนี้ก็ยังบ่ยังบ่ชัดเจนเพราะว่าท้องฟ้ามันยังบ่มืดเนาะเอาเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆเด้อแล้วมันก็สิเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเปลี่ยนแสงเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอันนี้ตอนแรงไอ้ไฟโชว์ตัวนี้นี่เพิ่นเปิดจนฮอดกลางคืนมัดคืนเพิ่นลงมาเมื่อเช้านี้ก็ ทดลองถ่ายเบิ่งแล้วก็สวยงามยามตอนเช้าประมาณตีสี่ตีห้านี่ก็งามนี่อันนี้ก็เลยพามาเบิ่งอีกตอนแรงตอนแรงในความสวยงามมันสิขนาดใดพามาชมก่อนให้มันเห็นอยู่ในระยะไกล นะอยู่แคมของอยู่ในแพตัวนี้แหละแพตัวนี้เขาเจ้าก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านไว้ก็สิได้ยินว่ามีเสียงห่านเสียงอย่างน้ำเด้อนี่เอาเริ่มความสวยงามก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแสงสีก็เริ่มขึ้นหลายแล้วพี่น้องเออนี่แสงสีขนาดเลยพอมืดแน่จังหน่อยสีสันต่างๆก็เริ่มสวยงามขึ้นสวยงามขึ้นหลายละสีสันต่างๆเนี่ยเริ่มขึ้นละแสงไฟก็สิเป็นรูปสีต่างๆมีทั้งสี่เหลี่ยมนะมีทั้งวงกลมมีทั้งเป็นดาวประกายแฉกเป็นวงกลมนี่ก็มีนี่แล้วก็สิมีเป็นดาวประกายแฉกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวถ้าเบิ้งกันว่ามีอย่างแน่เออนี่อันเอาเบิ้งเต็มเบิ้งให้เต็มเต็มเบิ้งให้ชัดเลยแหละเริ่มละเริ่มเริ่มเริ่มมีความสวยงามเกิดขึ้นแล้วพี่น้องความสวยงามเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเอาเดี๋ยวถ้าเบิ้งสวยงามขนาดใด
ตั้งอยู่ริมฝั่งโขงโค้งงาม อยู่ตรงข้ามแขวงขมวนชวนชม สีโคตรบูรณ์ดินแดนแคว้นเก่า อู่น้ำอู่ข้าวแผ่นดินงามสม คือเมืองนครพนม ที่อินพรหมจอบส่องป้องภัย องค์ศรีสัตนาคาแผ่ปรกเมตตาทรงพรคุ้ม ให้ องค์พระธาตุพนมกลางร่มใจ ไพรฟ้าหน้าใสสาวผู้ไทยงามตา ไพรฟ้าหน้าใสสาวนครงามตา ไผว่าเมืองอีสานแห้งเคยมาเบิ่งแยงนครพนมแล้วไป ไผว่าคนอีสานผู้หาย ถูกสาวผู้ไทยส่งยิ้มให้แล้วละบอ อยากให้มาเยือนอยากให้มาอยู่ใกล้ชิด แผ่นดินบุญแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เด้นอ มีแปดพระธาตุประจำวันเกิดไว้รอมีทุกข์มีท้อมากราบขอบารมีเพราะแผ่นดินนี้ คือสีโคตรบูรณ์ เกิดวันอาทิตย์พระธาตุพนมได้อุ้มชู พระธาตุเรนูคนเกิดวันจันทร์ได้พึ่งบุญเกิดวันอังคารไปไหว้พระธาตุศรีคุณ คนเกิดวันพุธกลางวันเสริมบุญ ไปกราบพระธาตุมหาชัย พระธาตุมารุกขานครแน่นอนที่สุดคนเกิดวันพุธกลางคืนยึดเป็นร่มใจ วันพฤหัสพระธาตุประสิทธิ์ทุกคนต้องไป วันศุกร์ไปไหว้พระธาตุท่าอุเทนวันเสาร์ร่มเย็น ไปกราบองค์พระธาตุนคร โอเดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอยากเห็นก็ให้มาเบิ่งมาเบิ่งแล้วเจ้าสิเห็นสงบร่มเย็น นครพนมเมืองงาม ไผว่าเมืองอีสานเศร้า เคยมาห่มดาวเบิ่งทิวเขาหิมโค้งแล้วบ่ ไผว่าคนนครมอซอ หากได้มาพอแล้วสิหลงความงามมาไหว้องค์ศรีสตนาคา สักครั้ง สิได้พลังสิเกิดศรัทธาน้อมนำมาเบิ่งเหือไฟยามออกพรรษางดงามวัฒนธรรมแปดชนเผ่างดงามอีหลีมาแผ่น